เลสิคของเรา นั่นแหละเป็นสาเหตุที่อยากจะทำเลสิคมากที่สุดนะคะ ถอนฟันเจ็บกว่า I'm free เธอมองเห็นแล้วอะไรเงี้ย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง WOOFIWON นะคะ วันนี้จะมา Review การทำเลสิคของเรานะคะ อย่างละเอียดยิบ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 เลย เล่าให้ฟังก่อนว่าสายตาเราค่อนข้างแย่มากนะคะ ก็คือข้างขวาเนี่ยรวมกันได้เอียงสั้น หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ข้างขวานะ ส่วนข้างซ้ายสั้นประมาณ แปดร้อย ค่ะ แล้วก็เอียงอีก สามร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นมันสมควรที่จะทำเลสิคมากๆเลยแหละ แล้วก็นั่นแหละถึงตัดสินตัดสินใจทำเพราะว่าใช้คอนแทคเลนส์มาตั้งแต่มัธยมอะค่ะ ประมาณอายุ สิบห้า ปี ก็นานเหมือนกันใช้คอนแทคเลนส์แว่นตามาแบบหลายปีมากๆ แพ้คอนแทคเลนส์ด้วยบางครั้งเราใส่คอนแทคเลนส์เยอะเกินไป แล้วตาก็ติดเชื้อได้ค่ะ เคยตาติดเชื้อจนแบบมันบวมมากอะเป็นหนองข้างในอะไรเงี้ย จนต้องไปหาหมอ แล้วก็หมอบอกว่าเป็นภูมิแพ้คอนแทคนะ เราก็ต้องแบบหยอดยาฆ่าเชื้อนะคะ ก็นั่นแหละเป็นสาเหตุที่อยากจะทำเลสิคมากที่สุดนะคะ ก็คือเลสิคที่ว่าไปทำเนี่ยมันคือที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ การจองก็คือง่ายมาก แอดไลน์ที่โรงพยาบาลยันฮีเลย แล้วก็นัดวัน แล้วก็เลือกวันตรวจ คือจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถที่จะตรวจก่อนได้นะคะ แล้วก็ค่อยทำเนาะ หรือจะตรวจแล้วถ้าถ้ากระจกตาผ่าน ถ้ากระจกตาผ่านก็คือสามารถทำช่วงบ่ายได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นการทำเลสิคที่รวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบรันคิวได้เร็วมากนะคะ จริงๆห้องพักเนี่ยแล้วแต่คนที่สะดวกเลยนะ สำหรับแววเนี่ยบ้านไม่ได้อยู่ไกลที่โรงพยาบาลมาก แต่ว่าเส้นทางมันค่อนข้างติดนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราทำเลสิคเสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันรุ่งขึ้นน่ะคุณหมอจะนัดตรวจแผลทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นการตรวจแผลเนี่ยมันค่อนข้างเช้ามากค่ะ หกโมงครึ่งจนถึงแปดโมงอะไรเงี้ย เราก็ต้องไปเข้าคิวตรวจแล้ว แววก็เลยจองห้องที่โรงพยาบาลยันฮีไปเลยค่ะ เพื่อความสะดวกในการเดินทางจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางเยอะนะคะ คือจริงๆแล้วว่าความรู้สึกก่อนทำแบบว่าตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่าเราไปคนเดียวแล้วเราลุ้นกับตัวเองมากเลยอะว่ากระจกตาฉันจะผ่านไหม คือทุกคนถ้ากระจกตาไม่ผ่านเนี่ยเราก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดฝืนทำไปก็จะอาจจะทำให้กระจกตามันโก่งได้เนาะ แล้วก็บางเคสนะคะ คุณหมอเล่าให้ฟังว่ากระจกตาไม่ผ่านเนี่ยเขาก็จะทำเท่าที่กระจกตาผ่านได้ค่ะ หมายความว่ามันก็คงไม่ได้แบบทำให้ได้ศูนย์เลยอะไรเงี้ย แต่สำหรับของแววกระจกตาตั้งหกร้อยนะดีใจมาก ก็เลยแบบคุณหมอปรับให้เหลือศูนย์เลยค่ะ ตอนที่แววไปนะคะ เวลาประมาณ เช้ามากๆ ถึงโรงพยาบาลเนี่ยประมาณแปดโมงได้ แล้วก็ตรวจเสร็จสรรพอะไรปุ๊บตรวจอย่างละเอียดเลยนะทุกคน คือมันเขาจะต้องละเอียดมากนะคะ มีทั้งอ่านค่าสายตา ตรวจประสาทตา แล้วก็กระจกตา เมื่อผ่านเสร็จแล้วคุณหมอก็นัดบอกว่า สิบเอ็ดโมงสิบห้ามาเจอกันไปกินข้าวก่อน แล้วก็มาตรวจอีกทีหนึ่ง แล้วก็ผ่าตัดได้เลยนะคะ ตอนผ่าตัดเนี่ยเขาก็จะมีพยาบาล คือเขาก็จะรวมๆคนที่เขากำลังจะผ่าตัดนะคะ อยู่ในห้องกระจกเดียวกัน แล้วก็อธิบายเรื่องการล้างตา เรื่อง ข้อควรระวังภายใน เจ็ด วันว่าต้องทำยังไง กินยาหรือว่า หยอดตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถึงเวลาทำ คือตอนตอนทำใช่ไหมคะ เขาก็จะให้เราเปลี่ยนชุดสีเขียว ใส่หมวกคลุมผม แล้วก็คลุมรองเท้านะคะ แล้วก็ล้างหน้า ล้างตา ล้าง คือทุกอย่างสะอาดหมดปุ๊บ เพราะว่าจะต้องเป็นครั้งสุดท้ายในการล้างหน้า หลังจาก เจ็ด วันเราจะไม่ได้ล้างหน้าแล้วนะทุกคน ก็เข้าไปทำใช่ไหมคะ ความรู้สึกคือตื่นเต้นมากนะ แต่ว่า มันมาถึงจุดที่ถอยหลังกลับไม่ได้แล้วอะ <laughs> ก็เป็นเครื่องมือใหญ่ๆนะคะ เราก็ไปนอน แล้วก็มองขึ้นมา เขาก็จะมีเครื่องถ่างตาใช่ไหมคะ คือเราเห็นทุกอย่างที่คุณหมอทำ แต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะทุกคน อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันน่ากลัว คือประสบการณ์ทำเลสิกของเราเนี่ย ทำให้แววอะมีโค้ดอย่างหนึ่งเลยว่า ความคิดน่ากลัวกว่าความจริง เพราะความจริงมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นค่ะ คือเราก็ต้องมองแสง คือต้องบอกเลยนะว่าทุกคนจะต้องสู้แสงหน่อย แต่ว่ามันก็จะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ โอเค ถ่างตาปุ๊บ จากนั้นคุณหมอเขาก็จะหยิบ เขามีเครื่องมือหยิบกระจกตาเราออกมา เพื่อที่จะได้เลเซอร์กล้ามเนื้อตาของเราออกไปนะคะ เราก็เหมือนมองไฟกระพริบไว้ มองไฟกระพริบ ไฟกระพริบเป็นสีแดงมั้ง จะมองไปสักแป๊บนึงจากนั้นก็จะมืดค่ะ แล้วก็ค่อยๆเห็นแสงที่กระพริบอะชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นอย่างนี้ทั้งสองข้างเลย ก็ใช้เวลาประมาณข้างละสองนาทีเท่านั้น เท่าที่แววรู้สึกนะ คือมันเร็วแบบเร็วมาก แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ จากนั้นนะคะ พอออกมาจากห้องที่เราผ่าแล้วใช่ไหมคะ คือตาเราก็เหมือนจะมองเห็นได้ปกตินะ แต่ว่ามันก็จะมีเบลอๆหน่อย แล้วเราก็ ใส่ ที่ครอบตาเป็นอุลตร้าแมน ซูเปอร์แมน อุลตร้าแมน เออ อุลตร้าแมน แล้วก็ของแบบแววจอง เอ่อห้องไว้ใช่ไหมคะ ก็จะมี พยาบาลมา เข็นรถไปส่งเราที่ห้องได้เลยนะคะ ก็อันนี้สะดวกสบายมากๆ สำหรับใครที่ไปคนเดียวแววแนะนำว่า จองห้อง work สุดเลย อืม คือจริงๆหลังทำประมาณแป๊บเดียวอะคือจริงๆเราแววมองเห็นไกลได้เลยนะคะมองชัดทันทีเลยอะแต่ว่ามันก็จะมีความล้าของตาอยู่แล้วก็มีความรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ในตาเหมือนแบบทรายเข้าตาหรือมีก้อนกรวดเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็จะมีความเคืองอะเนาะเพราะว่ายังเป็นแผลอยู่นะคะแล้วก็เราก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยค่ะเรากินยาแก้ปวดกันไว้เลยแล้วก็กินยาแก้แพ้ยานอนหลับที่จะทำให้เราพักผ่อนได้ดีขึ้นคือพยาบาลเขาก็แนะนำเลยค่ะว่าถ้านอนได้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเพราะว่าแผลก็จะปิดเร็วขึ้นนะคะแล้วก็หลับหลับให้เยอะที่สุดเพราะว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเขาห้ามใช้สายตาเยอะนะคะแล้วก็แต่กินข้าวได้ปกตินะไม่มีปัญหาเรื่องกินข้าวเลยนะคะแค่อาจจะไม่ถนัดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารวมๆแล้วก็คือผ่านไปได้ค่ะค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะที่ทุกคนถามเนาะน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดนะค่าใช้จ่ายแววจ่ายไปทั้งหมดนะคะ สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ นะคะเดี๋ยวจะจำแนกให้ว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าเบ็ดเสร็จจริงๆแล้วอ่ะประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะคะแต่ว่าแววจองค่าที่พักด้วยมันก็จะบวกไปอีก หนึ่งพัน บาทคืนละ หนึ่งพัน บาทสำหรับที่พักนะคะที่พักก็จริงๆดีมากเลยนะคะก็เป็นห้องนอนกว้างๆเลยนะก็มีค่าตรวจนะคะหลังจากนั้นมันก็จะมีค่าตรวจประปรายที่คุณหมอเขาจะจะนัดมาแล้วก็ค่าตรวจแต่ละครั้งก็ประมาณสองร้อยห้าสิบค่ะถ้าคนเข้ามาดูคลิปเนี้ยสิ่งที่คนอยากรู้ที่สุดคือหนึ่งราคาแล้วสองคือเจ็บไหมอะไรเงี้ยสำหรับแววนะหนึ่งราคาก็คือคุ้มค่านะเก็บเงินไปเรื่อยๆค่ะ สี่หมื่น แป๊บเดียวได้แน่นอนแล้วมันคุ้มค่าจริงๆเอ่อความเรื่องความเจ็บอะไรเงี้ยเรียกว่าถอนฟันเจ็บกว่าสำหรับแววนะถอนฟันเจ็บกว่าเยอะเลยค่ะเพราะมันต้องฉีดยาชาแต่อันเนี้ยเขาแค่หยอดยาชาเราค่ะหยอดสักพักแล้วตามันก็จะรู้สึกตึงๆเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ไม่เจ็บอะไรเลยค่ะอ้าวมีคนถามว่าหมดจากยาชาเจ็บไหมปวดไหมสำหรับแววนะไม่ปวดเลยนะคะคือมันแทบแทบจะไม่มีอะไรเลยอะหลังจากนั้นมากกว่าที่รู้สึกว่าเราจะต้องใช้ชีวิตให้ช้าลงเพราะว่าเจ็ดวันเนี่ยเราจะไม่ให้น้ำเข้าตาเลยนะคะเพราะว่าเชื้อโรคมันสามารถติดเชื้อจากตาเราได้เนี่ยเพราะมันมาจากน้ำน้ำมันไม่สะอาดขนาดนั้นนะคะจริงๆแล้วก็เป็นเจ็ดวันที่เช็ดแบบล้างหน้าโดยที่สำลีชุบน้ำแล้วก็เช็ดค่ะเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ล้างโฟมล้างหน้าเลยทุกคนมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ <laughs> ก็โอเคนะมันไม่มันไม่ยากเกินไปค่ะคิดว่าเจ็ดวันนี้สบายมาก
วันแรกของการไม่ได้ใส่แว่นแล้ว เย้ปกติมากปกติที่สุดแบบชินว่าแบบต้องหาแว่นอยู่เลยอะหรือบางทีมองเห็นแล้วก็แบบเอ๊ะแล้วฉันใส่คอนแทคเลนส์อยู่หรือเปล่านะ โลกใบใหม่ของฉัน
แล้วก็มีหยอดยา ฆ่าเชื้อเจ็ดวันนะคะ จากนั้นก็ หยอดน้ำตาเทียมด้วยนะคะเพื่อไม่ให้ตาแห้งจนเกินไปแล้วก็มีวิตามินบำรุงด้วยค่ะ แล้วก็มีล้างตาด้วยนะ อันนี้เป็นเจ็ดวันที่เรารู้สึกว่าสำคัญหลังจากผ่าตัดคือการดูแลตาให้แบบสะอาดเท่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะทุกคนอันนี้สำคัญมากกว่าไม่งั้น เดี๋ยวถ้าติดเชื้อเรื่องใหญ่ต้อง เรื่องใหญ่อะเออ สำหรับคนที่อยากลางานคิดว่ากี่วันอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับเราคิดว่าลางานสักหนึ่งวันที่ผ่าตัดเลยนะคะสมมติใครที่ไปวันแรกแล้วแบบตรวจเสร็จปุ๊บผ่าผ่าเสร็จแล้วปุ๊บก็คือหนึ่งวันแรกนั้นวันที่สองลาเหมือนกันเพราะว่าต้องตรวจแผลตอนเช้านะคะแล้วก็วันที่สามก็อาจจะ พักฟื้นอีกสักนิดหนึ่งสามวันกำลังดีค่ะลางานสามวันนะโอเค Review ตอนนี้หน่อยตอนนี้เลยเจ็ดวันเลยสิบสี่วันมาแล้วค่ะก็สามารถแต่งหน้าได้เนาะ คือภายในหนึ่งเดือนนะคะต้องใส่แว่นกันแดดออกข้างนอกตลอดเลยนะ แล้วก็ สิบสี่วันสองอาทิตย์คุณหมอบอกว่าผู้หญิงถ้าเป็นไปได้คือ ขอไม่กรีดตานะไม่แต่งหน้าไม่มาสคาร่านะอะไรเงี้ยค่ะ ก็นี่เลยสิบสี่วันมาแล้วก็ ถือว่าใช้ชีวิตได้แบบ สมบูรณ์มากคือไม่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองอะ สบายใจขนาดนี้แหละทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนดวงตาดวงใหม่จริงๆแล้วก็ ตลกมากคือ เราเคยชินกับการใส่แว่นตาแล้วก็คอนแทคเลนส์ใช่ไหมคะ บางครั้งก็แบบมองหาแว่นนะทุกคนว่าแบบเฮ้ยแว่นอยู่ไหนทั้งๆที่มองเห็นแล้วอะไรเงี้ยนึกออกปะแล้วก็ พอมองเห็นแล้วก็แบบเอ๊ะต้องรีบกลับไป ถอดคอนแทคแล้วนี่ตาแห้งแล้วตาแห้งแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบไม่ใช่ I'm free เธอมองเห็นแล้วอะไรเงี้ยเออก็ คิดว่าการทำเลสิกเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตไปเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน มันให้ความสะดวกกับเราจริงๆแล้วก็เรื่องแบบ ความสะอาดอะไรเงี้ยมันมันแทบจะไม่ต้องกังวลแบบตอนใส่คอนแทคเลนส์แล้วค่ะ โอเคสู้ๆค่ะ เลสิกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ลองดูขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะถ้าพูดเร็วไปก็ขอโทษด้วยนะคะมีอะไรตกหล่นไปก็ อภัยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะบ๊ายบาย
แนวไหนอะ
แนวตั้ง เอ้ยแนวนอนนะถูกแล้ว
เอ้า วันแรกในการทำเลสิคค่ะ จบแล้ว
หัวเหม่งมาก
เอ้ย
จบแล้วจบแล้ว